โอเค สวัสดีครับ ก็เพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องเพิ่ง เติมโอเมก้าเก้าศูนย์เก้า แล้วก็เติม มอสทูนะครับ ชูเตอร์นะครับของ Liqui Moly เสร็จนะพอดีมันมีคำถามเด้งขึ้นมา ไอ้มอสทูขวดนี้ผมก็ใช้มา นานแล้วนะกระป๋องหนึ่งนี่ใช้ได้หลายรอบมากเลยนะครับ คุ้มกว่าซื้อแบบหลอด อันนี้หมดกระป๋องแล้ว เดี๋ยวก็ต้องสั่งมาใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังขาดตลาดด้วยนะครับ คำถามก็คือ พี่ครับ น้ำมันเครื่องที่เหลือ นะครับ เอามาเติมเฟืองท้ายได้ไหม นะบางคนเชื่อว่าทำอยู่ แล้วก็บางคนก็สงสัยนะครับ อย่างน้ำมันที่เราใช้เนี่ย บางทีเราซื้อมาเนี่ยนะครับ มันเป็นหนึ่งลิตรใช่ไหมพอเราเติมไป เราใช้แค่ ศูนย์จุดแปด อย่างรถ พี ซี เอ็กซ์ เราอะหรือว่าคันไหนก็แล้วแต่ใช้เท่าไหร่มันแล้วมันเหลือใช่ไหม ส่วนใหญ่มันจะทำออกมาเป็นบรรจุภัณฑ์เป็นหนึ่งลิตร แทบจะทั้งนั้นนะครับ บางรุ่นจะเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ บางรุ่นจะเป็น ศูนย์จุดเก้า ก็แล้วแต่พอมันเหลือเนี่ยถามว่าเอามาเติมเฟืองท้ายได้ไหมเฟืองท้ายหลักๆเดิมๆของเราเนี่ยใช้หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ มันมีน้ำมันเฟืองท้ายเฉพาะของมันนะครับขายอยู่รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหม ตามท้องตลาดทั่วไปเป็นบางทีก็เป็นขวดแล้วก็เป็นฝาแหลมๆเบอร์เฟืองท้ายเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะเป็นเนี่ย แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ ซึ่งมันเทียบเคียงกับ ไม่ใช่เทียบเคียงเอามาวัดกับเบอร์น้ำมันเครื่องอ่ะมันก็ผมว่ามันมันน่าจะคนละสเปคกันนะครับแต่ถามว่าถ้าน้ำมันเครื่องเหลือใช้ได้ไหม ผมเองเคยใช้อยู่หนหนึ่งนะครับ เคยทำอยู่หนหนึ่งนะครับคือไปไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วน้ำมันเฟืองท้ายไม่ได้สั่งมานะครับก็เลยเอาเจ้าโมตุนเนี่ยไปใส่อย่างโมตุนเนี่ยมันก็มีหนึ่งลิตรถูกไหม ทีนี้ ทำไมเขาถึงต้องทำแยกผมอันนี้ผมตอบไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเบอร์แล้วก็ความหนืดอะไรพวกนั้นมันมีส่วนมันก็เหมือนน้ำมันเกียร์กับน้ำมันเครื่องยนต์อ่ะน้ำมันเกียร์มันก็จะคนละแบบกับน้ำมันเครื่องยนต์นะครับทีนี้เติมได้ไหมผมบอกว่าเติมได้แต่ แต่ควรจะเปลี่ยนพร้อมน้ำมันเครื่องทุกครั้งถ้าคุณเอาน้ำมันเครื่องไปเติมนะครับทีนี้ ทำไมเขาถึงไม่เติมกันก็ต้องบอกว่า มันเติมลำบากเพื่อนเห็นรูเฟืองท้ายไหมล่ะ มันมันมันเติมลำบากถ้าเอาน้ำมันที่เหลือเขาก็เลยทำน้ำมันเฟืองท้ายออกมาเป็นแบบเนี้ยเป็นหลอดแล้วก็เป็นแหลมๆให้เวลาทิ่มเข้าไปแล้วก็บีบให้มันเติมง่ายๆนะครับ ให้มันสะดวกในการเติมไม่งั้นมันเติมลำบากถ้าเป็นยามาฮ่ามันยังเติมง่ายนะแต่ถ้าเป็นของ Honda เนี่ยมันรูมันจะอยู่ด้านข้างยามาฮ่าบางรุ่นอยู่รูมันอยู่ด้านบนมันเติมง่ายนะครับเพราะฉะนั้นใครจะเติมก็ต้องไปหาหลอด สลิงแบบนี้นะครับมาดูดใช้หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรก็จะเหลืออีกแปดสิบมิลลิลิตรใช่ไหมแล้วก็เอาไว้หยอดนู่นหยอดนี่ได้นะครับเพื่อนผมใช้อ่า เอ็น แม็กซ์ นะครับวิ่งงานวิ่งงานมาตั้งแต่ยุคปีโควิดเลยตั้งแต่ช่วงโควิด แล้วเขาก็จะเติมน้ำมันเขาใช้น้ำมันโมตุน เจ็ดพันหนึ่ง ตลอดนะครับเขาก็จะเติม ศูนย์จุดแปด นิดๆนะครับแล้วมันจะเหลือเหลือเฟืองท้ายเหลือเอามาเติมเฟืองท้ายตลอดเขาไม่เคยผสม ไม่เคยแบบเก็บไว้สี่รอบแล้วค่อยมาเปลี่ยนอีกรอบนึงนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้เขาก็ใช้มาตลอดเฟืองเขาก็ไม่หอนนะครับไม่มีอะไรแต่ว่าเขาเปลี่ยนพร้อมทุกครั้งเปลี่ยนพร้อมน้ำมันเครื่องทุกครั้งเลยนะครับวิธีการเติมเขาก็จะใช้สลิงในการดูดเข้าไปเพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าเติมได้ไหมไม่เกี่ยวกับอ้างอิง spec sheet หรือวิชาการอะไรนะเติมได้ แต่อันนี้คือแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า มีคนทำอยู่มีคนใช้อยู่ใครที่ทำอยู่คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับเพราะบางคนแบบหาซื้อเฟืองท้ายที่ถูกใจไม่ได้น้ำมันเฟืองท้ายหรือว่า ลำบากหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆอ่ะมันไม่คุ้มเพราะว่าเอาน้ำมันเครื่องไปเติมอ่ะมันน้ำมันเครื่องราคามันสูงกว่าน้ำมันเฟืองท้ายโดยตรงนะครับ บางครั้งเราเก็บน้ำมันเครื่องเราถ่าย ศูนย์จุดแปด เนี่ยเราซื้อมาหนึ่งลิตรถ่าย ศูนย์จุดแปด เนี่ยเราเก็บไว้สี่หนเราก็ได้น้ำมันเครื่องอีกหนึ่งหนไม่ต้องเสียเงินแล้วนะครับถ้าเราเอาไปเติมเฟืองท้ายเราก็ เราก็จะขาดตรงนั้นไปก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่แต่นี้มันเติมได้แต่แนะนำว่าควรจะเปลี่ยนพร้อมน้ำมันเครื่องทุกครั้งเพราะว่าเฟืองท้ายเนี่ยมันไม่ได้โดนความร้อนอะไรมากมันเอาไว้หล่อลื่นนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับเติมได้แต่ว่าควรจะเปลี่ยนพร้อมน้ำมันเครื่องทุกครั้งโอเควันนี้มา confirm แค่นี้ลาไปก่อนฝากกดติดตามด้วยสวัสดีครับ